ถืกได้ครับนี่ เห็นบ่มันดึงไปครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นให้มันไปครับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง โอ้ ปลาดุกไงครับ นี่ ปลาดุกอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย ดุกใส่สวยอีกแล้วพี่น้อง อู้ ตัวเหลือง อยู่บ่พี่น้อง มึงนำกัน อู้ พี่น้องอยู่ ปาด ใส่เครื่องลูกใส่ใหญ่มาอีกแล้วครับพี่น้อง อุ้ย พี่น้องเอ้ย มึงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะครับ แล้วก็สวัสดีพ่อพี่น้องทางช่องยูทูบทุกคนครับ กับมื้อนี้ช่องหากินแบบอีสานบ้านนอกนะครับพี่น้อง พาลงห้วยเก่าครับ นี่ครับ ห้วยที่หมายที่เฮาได้ปลาใหญ่เนาะพี่น้อง กะสิกุมฟ้ากุมฝนเนี่ยพี่น้องเอ้ย ฟ้าฮ้องอีกละ สิใส่ทันบ่เนาะพี่น้องเอ้ย กะไปเบิ่งหมายกันครับ แล้วก็ไปเบิ่งว่าผมเอาเหยื่อหยังมาใส่เนาะพี่น้อง กับหมายนี่ผมมาลองมื้อละนี่ แต่ก้านได้พี่น้อง มาลองเบิ่งหว่าง 2 มื้อที่แล้วนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเหยื่อกัน แล้วก็ไปเบิ่งว่าผมเบ็ดไปจากหลัง ไปเบิ่งหมายนำเนาะครับ ไปครับผม ไปครับ มาครับพี่น้อง นี่เนาะครับ บรรยากาศหมายเฮา ที่เฮาได้ปลาไปหลายๆ ที่มันมานั่นแหละ นี่ครับ บรรยากาศสวยเลยพี่น้อง มาครับ มาเบิ่งเบ็ด เบ็ดนี่ครับ 50 หลังคือเก่าพี่น้อง เบ็ดเบอร์ 1 นี่ครับ หมากเบ็ดเบอร์ 1 คือเก่าครับ 50 หลัง แล้วก็เหยื่อเฮามื้อนี้เป็น นี่พี่น้อง ไส้เดือนพี่น้องเอ้ย เหยื่ออีหลีดเขาไถนาหมดแล้วเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมใส่ให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นไส้เดือนแบบนี้ บ้านผมเขาเอิ้นไส้เดือนกอมเนาะพี่น้อง นี่ครับ ก็เขาไถนาหมดแล้วกัน อีหลีดก็เยี่ยงบ่ค่อยมีพี่น้อง แต่บางนาก็บ่ทันไถเนาะครับ ก็เดี๋ยวผมว่าสิไปเยี่ยงมาใส่อยู่ ก็เดี๋ยวไปครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมไปใส่ให้เบิ่งเนาะครับ แล้วก็ไปเบิ่งวิธีการเกี่ยวนำ ไปครับผม ไปครับ มาครับผมพี่น้อง นี่เนาะครับ วิธีการเกี่ยวเหยื่อ ผมสิเกี่ยวแบบนี้แหละครับเนี่ย นี่ครับ เกี่ยวมันมิดเบ็ดไปนี่เนาะครับ ก็ข้อเสียของขี้ตะโลยตัวนี้มันสิบ่ค่อยตีน้ำเนาะพี่น้อง มันบ่คือขี้ตะโลยแดงๆ ก็นี่ครับบรรยากาศหมาย น้ำบ่ลึกเด้อครับนี่ น้ำประมาณเคียงหัวเข่าได้ครับ มาครับ เดี๋ยวผมเสียบให้เบิ่ง นะครับ เสียบ ผมสิเสียบให้มันจมแล้วนะครับ จมฮอดพื้นเลย นี่ครับ ส่ำนี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง เสียไปจมหอดพื้นแล้วเนาะครับ ก็เดี๋ยว ผมขออนุญาตไปใส่ก่อนเนาะครับก็เดี๋ยวทุ่มประมาณสักทุ่ม2 ทุ่มเดี๋ยวผมสิว่ามาลุ้น ว่าไม้นี่กับเหยื่อไส้เดือนสิมีผลงานบ่เนาะพี่น้อง ไปครับผม ผมขออนุญาตไปใส่ก่อนเนาะครับเดี๋ยวมันสิค่ำไปครับผม ไปครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อพี่น้องยามค่ำๆเนาะครับ กสิพามาลุ้นเบ็ดเนาะพี่น้องที่เอาใส่ไว้ วางคำ50หลังเหยื่อไส้เดือนครับ มันทั้งแดงพี่น้องโอ้ยเหยื่อหมดพี่น้องเลย อู้เสียงปลาพี่น้อง ปลาใหญ่ๆนะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เหยื่อก่อนเนาะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปลุ้นกันต่อครับไปครับผม ไปครับ มาครับผมพี่น้อง มาเมืองล้างนี่ครับ ได้ยินเสียงตีหัวผมเผาแลนมาเลยพี่น้องเลย ถือได้ครับนี่เห็นบอมันดึงไปครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้มันไปครับพี่น้อง โอ้พี่น้องโอ้วัตถุไงครับ นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ปลาดุกใหญ่เล่นงานแล้วครับนี่ โอ้พี่น้อง เหลืองเฮ้ยเลยครับ โอ้ใส่ได้การพี่น้อง นี่ครับผม แปรลูพี่น้อง ไปครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเจ็บก่อนนะครับ ดินแห้งโพดพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นเบ็ดกันต่อ เนี่ยเสเดือนเฮาเลยงานเลยพี่น้องเอ้ย ไปครับผมไปลุ้นกันต่อครับไปครับ มือครับพี่น้องล้างนี่ ตีสะบัดขึ้นมาหมากเบ็ดตึงๆเลยพี่น้องค้างที่นี่เลย บ่อยู่ครับ สงสัยตัวน้อยพี่น้องหมากเบ็ดมันใหญ่ ไปครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เหยื่อก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ ไปครับผมไปครับ มาพี่น้อง คือเงียบพี่น้องพี่น้องฟังพี่เอ้ย อันนี้ก็เหยื่อหมดครับผมว่า กุ้งฝอยครับพี่น้องกุ้งฝอยมันเจาะเหยื่อกินจนหมด มันสอบขี้ไก่เดือนอยู่แล้วเนาะพี่น้องกุ้งฝอยแล้วก็กุ้งลายนำ มาครับเดี๋ยวผมขอทายเหยื่อก่อนก็เดี๋ยวเอาไปลุ้นกันต่อ เบ็ดฟังพีเหลือบ่หลายแล้วครับเดี๋ยวผมใส่สองฝั่งเหมือนเดิมนะครับ เหลือประมาณ6-7ลังได้พี่น้องข้างหน้าไปครับผม ไปลุ้นนำกันต่อครับไปครับ มาครับพี่น้อง กับเบ็ดฟังพูดทั้งหมดแล้วนะครับอันนี้เขาขามมาฝั่งหนึ่งละ ลังแรกพี่น้อง เหยื่อหมดครับ นะครับเพิ่นมาหมากเบ็ดบ่พี่น้อง ส่วนหลายเหยื่อหมดพี่น้องเลย หอยก็หลายหลายได้พี่น้อง นี่ครับ ว่าจะเอาไป ใส่เอียนอยู่พี่น้องว่าจะเจ็บเอาอยู่ ก็ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เหยื่อก่อน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนะพี่น้องข้างหน้าครับไปครับผม เดี๋ยวอยู่ข้างหน้าก็หลายหลังเติบอยู่พี่น้องฟังพี่ไปครับไปลุ้นกันต่อครับไปครับผมไปครับ มาครับพี่น้อง ย่ามมาครึ่งหนึ่งเลยเพราะท่านมีแต้มเลยก็เลยได้แต้มเดียวพี่น้องเลย หลังนี้ก็เหยื่อหมดครับ ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เหยื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับไปครับผมไปครับ มาครับพี่น้องเบ็ดหายพี่น้องเอ้ยล้างหมดนี่นี่ครับถ้าผมใส่ถุงหลังผมจะหักงาใหม่ไปแบบนี้เนาะพี่น้องนี่ครับ เบ็ดหาย หัวนี้ถอนอันนี้เทื่อที่สองอะไรครับถอนรอบแรกนะผมยังเห็นอยู่ โอ้ยตอนถอนรอบแรกนะครับผมมามันถอนพอดีเนาะพี่น้องคลิปที่แล้วคลิปก่อนนี้เนาะพี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยว ก็อยากไปยามต่อครับ บ่เห็นดอกกันบ่ มาหามื้อเสาร์เนาะพี่น้อง ไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับไปครับผมไปครับ มาครับพี่น้องมึงมาดึงพี่น้อง งอบงอบพุ่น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  พุ่น เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นในมึงไปยังพี่น้อง ปลาดุกอีกแล้วอุ้ย อุ้ยดุกใส่สวยอีกแล้วพี่น้อง อู้ตัวเหลืองเฮยเลยครับมึงเนี่ย ปลาดุกหลายดีครับ มึงก็แล้วพี่น้องเอ้ยปลาดุก งามมางามพี่น้องมึง เต็มมุมมือผมแล้วครับนี่ เหลืองเอ่ยเตยเลยพี่น้องมึงอ่ะ โอ้ย ได้การครับ ไปครับผมเดี๋ยวผมขออยากไปเก็บก่อน เบ็ดเฮาก็สิหมดเลยพี่น้องเหลือตั้งหนาประมาณ2หลังครับ นี่พี่น้อง เห็นไหมครับปลาดุก อู้ใส่2ตัวโลครับไปครับผมขออยากเก็บก่อนเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับไปครับผมไปครับ มาครับพี่น้องเบ็ดทำหมดแล้วนะครับ หลังสุดท้าย ก็เดี๋ยวผมขออยากใส่เหยื่อก่อนนะครับ หลังนี้เหยื่อหมด ก็เดี๋ยวผมไปสรุปยอดให้มึงเนาะครับว่าเราได้จักแต้มขึ้นดิ บ่ค่อยมานไปได้ดอกพี่น้องเอ้ยคืนนี้ ก็ผมใส่เหยื่อไว้ทุกหลังอยู่ก็เดี๋ยววันเสาร์เรามาลุ้นน้ำกันใหม่นะครับ ไปครับเดี๋ยวผมไปสรุปยอดให้มึงเนาะพี่น้องไปครับผมไปครับ มาครับพี่น้อง มาครับผม กันนี้ครับ แต้มเฮา2แต้มแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมสรุปยอดให้มึงครับ เห็นบ่พี่น้อง ดำๆบ่แม่นยังได้ครับ ดำๆนี่ หอยเนาะพี่น้องหอยว่า เสียไปทุบใส่เอียนพี่น้อง นี่ครับปลาดุก2แต้ม โอ้แต้มยังงามเลยพี่น้องเลย บ่น้อยนะครับ โอ้นี่มันดินพี่น้อง ก็หอยหลายๆพี่น้องหอยนี่ ก็สรุป คืนนี้ได้2แต้มครับพี่น้องแล้วก็หอยเอาไปทุบใส่เอียนแล้วครับ ก็ผมใส่เหยื่อไว้อยู่เนาะพี่น้องก็เดี๋ยวมื้อเสาร์เรามาลุ้นกันต่อ ก็คืนนี้ได้2แต้มถือว่าบ่ฟาวพี่น้องก็ถือว่าได้การอยู่ เหยื่อไส้เดือนเฮานะครับ ก็ คืนนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องก็เดี๋ยว ก็นี่พี่น้องผม จับกบได้ตัวหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยกบน้อยโอ้ แต่ละตัวพี่น้อง ก็ ผมใส่เหยื่อไว้อยู่เนาะครับก็เดี๋ยวมื้อเสาร์เรามาลุ้นกัน ก็คืนนี้ก็ได้2แต้ม ใส่สวยเลยครับ ก็คืนนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องก็เดี๋ยวมื้อเสาร์มาลุ้นกันใหม่ครับ ไปครับผมไปครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดี พ่อพี่น้องยามเช้าๆนะครับก็เช้านี้ สิพามาลุ้นเบ็ดเนาะครับพี่น้องลุ้นเบ็ดที่เราใส่ไว้เมื่อวาน 50หลังกับเหยื่อไส้เดือนเนาะพี่น้อง กับเมื่อคืนบ่ค่อยหมานปานใดครับหมานไป2แต้มพี่น้องปลาดุก ก็ถือว่าใส่สวยอยู่ ก็ไปลุ้นนำกันครับพี่น้องว่าเช้านี้สิมีผลงานบ่เนาะครับ กับเบ็ดเฮาก็หายไปหลังหนึ่งเนาะครับ ก็เดี๋ยวสินำหามานำ คืนหาจะได้หาบ่พ้อพี่น้องเอ้ยมันมืดนำแล้วครับ ไปครับผม ไปลุ้นกันครับเช้านี้สิมีผลงานบ่เนาะพี่น้อง ไปครับผม ไปครับ มาครับพี่น้องคือมิดแต่เนาะพี่น้องเอ้ย หลังแรกก็ยังมิดซิมๆพี่น้อง เบ็ดเฮาหายนำหาได้สิพ้อเนาะพี่น้องหายเมื่อคืนหลังหนึ่ง ไปครับผมผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับ ไปครับผมไปครับมาครับพี่น้องมาเบิ่งหลังนี้ครับดึงเข้าปลาเลยพี่น้องเอ้ย
อยู่บ่พี่น้องมึงทำกัน อู้พี่น้องอยู่ พาด
ใส่เครื่องลูกใส่ใหญ่มาอีกแล้วครับพี่น้อง
อุ้ยพี่น้องเอ้ยมึงครับ ปาดโธ่ กำผมใหม่เลยพี่น้อง นี่
ใส่ใหญ่มาแล้วพี่น้องเอ้ย อู้ ใหญ่อีหลีครับ แต่การพี่น้อง เนี่ยเหยื่อไส้เดือนเล่นงานแล้วครับ ไปครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับ
นี่ถือได้ครับนี่ ดึงหัวอ่อนตูนไปเลยพี่น้อง อู้ลงหยากันเด้อครับ เดี๋ยวจะขึ้นน้ำพี่น้อง ลงใส่สั้นผมพี่น้องเอ้ย ใส่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องแต่ได้การอยู่ครับ มันดีดมั้งพี่น้อง หน่อยดีดนี่ครับ โอ้ยยากเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ถือว่าได้การอยู่ครับ ใส่ปิ้ง ไปครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันมาครับพี่น้อง กับเบ็ดฟังพูนทำหมดแล้วเนาะพี่น้องเอาขามาอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็มิดอิมซิมครับ กับเบ็ดหายไปตอนพอเลยพี่น้องเอ้ยนำหาจนว่า ไปผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนเนาะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อยาวๆทั้งผมเนาะพี่น้อง ไปครับผมไปครับ มาครับพี่น้อง มาหอดหลังที่เราเบ็ดหายแล้วเนาะครับ เบ็ดหลังหมดนี่หายพี่น้องเอ้ย หาจะได้หาบ่พอครับเมื่อคืนก็หาบ่พอ ก็เดี๋ยว เลาะขึ้นไปหาทางถึงพุ่นเนาะครับพี่น้อง ฟังพี่ว่าท่านมีผลงานเลยพี่น้องเอ้ยยามมาได้ครึ่งหนึงละ เริ่มสวยแล้วครับพี่น้อง ไปครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อว่าจะมีผลงานมาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปนำหาเบ็ดนะครับไปครับผมไปครับ เบ็ดทำหมดแล้วเนาะครับพี่น้อง ก็หลังที่หายบ่เห็นซ้ำครับ ก็เป็นยังหายกระซ้างมันเนาะพี่น้องเดี๋ยวผมไปสรุปยอดให้มึงนะครับว่าเราได้จักแต้มไปครับผมไปครับ นี่ครับเดี๋ยวผมสรุปยอดให้มึง ก็ได้2แต้มพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง สองแต้มนี่ใส่ใหญ่มาตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ ใส่ครึ่งโลไปเลยครับนี่ แล้วก็รุ่นเท้ามาตัวหนึ่ง บ่เท้าปานใดดอกพี่น้อง ใหญ่เติบอยู่ครับ เหยื่อไส้เดือนเฮา เมื่อคืนได้ปลาดุกใหญ่ไปสองตัวเนาะพี่น้อง สองแต้ม เช้านี้ได้สองแต้ม ก็นี่แหละครับ ธรรมดาแหละพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินก็มีมื้อหมานมื้อบ่หมานเนาะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ปลามันเริ่มตื่นฝนใหม่แล้วพี่น้อง เหยื่อก็ <laughs> ค่อยได้หายากพี่น้องเอ้ย เหยื่อ ก็นี่แหละครับ ก็ถือว่าบ่ฟ้าว ถือว่าได้ปนอยู่พี่น้องเอ้ย บ่น้อยได้อครับ นี่ครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจกับช่องหากินแบบอีสานบ้านนอกเนาะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจกับช่องหากินแบบอีสานบ้านนอกนะครับพี่น้อง สิได้มีแฮงเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง สวัสดีครับ